สองพี่น้องอุ้มนิวเคลียร์รับตรงๆไม่กัก จับมือกันศัลยกรรมย้อนวัยสวยเด็กจนคนแห่ทัก ขยี้ตารัวๆกับความสวยความแซ่บเวอร์ชั่นล่าสุดของสองพี่น้อง อุ้มลักขณา และนิวเคลียร์หรรษา ที่จับมือพากันไปศัลยกรรมใหม่ตั้งแต่หน้ายันตัวที่คลินิกชื่อดังใจกลางสยาม ซึ่งสาวนิวเคลียร์ก็ยอมรับแบบตรงๆว่าการศัลยกรรมครั้งนี้คือการศัลครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตด้วยการขึ้นเขียงยกคิ้วผ่าตัดปรับหางตายกแก้มห้อยเก็บกรอบหน้ายกร่องแก้ม ซึ่งแม้จะเป็นคุณหมอที่ไทยแต่ใช้เทคนิคเดียวกับที่เกาหลี ผลลัพธ์ออกมาก็สวยสมกับที่ยอมเจ็บตัวหน้าเด็กลงเหมือนย้อนวัยกลับไปช่วง ยี่สิบ ต้นๆอีกครั้ง ด้านพี่สาวอุ้มขอทำหุ่นแซบด้วยการดูดไขมันหน้าท้อง สร้าง sexy line ให้หุ่นที่ปังอยู่แล้วกระชับขึ้นไปอีกเผยเคล็ดลับแบบหมดเปลือกไม่มีกักยังไม่พอ ยังชวนสาวๆที่อยากสวยอยากเด็กเหมือนกันให้ไปปรึกษาคุณหมอที่ The เค แอล ไอ เอ็น ไอ คิว ยู อี สาขาสยามสแควร์ซอยเจ็ดหรือติดต่อตามสอบข้อมูลเพิ่มเติม รับโปรโมชั่นทำสวยรับปีใหม่ได้ที่ ไลน์ at The Clinic Surgery มีแอดข้างหน้า ลัคนาวัฒนวงศ์สิริเกิดวันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชื่อเล่นอุ้มเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สอง และระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตรหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือเดอะคอนเนคมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นที่สี่ลัคนาเป็นบุตรสาวคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าหรรษาจึงวิวัฒนวงศ์หรือนิวเคลียร์เป็นนักแสดงเช่นกันและเป็นอดีต นักร้องจากวง จี ยี่สิบ และน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์หรือจูเนียร์สมรสกับกฤษณะอมิตรศูนย์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีบุตรสองคนเด็กหญิงภัควลัญชนอมิตรศูนย์ชื่อเล่นน้องดิสนีย์เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และการ์ตูนบุตรสาวบุญธรรมที่เกิดจากสามี ปัจจุบันเธอและสามีของเธอได้เลิกรากันแล้ว หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ เกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นนิวเคลียร์เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยอดีตนักร้องวง จี ที ดับเบิลยู อี เอ็น ที วาย จี ทเวนตี้ ภายใต้สังกัดโมโนมิวสิก หรรษาเป็นน้องสาวของอุ้มลัคนาวัฒนวงศ์สิริและมีน้องชายอีกคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์ชื่อเล่นจูเนียร์ปัจจุบันหรรษาเป็นนักแสดงอิสระสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สอง ระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือเดอะคอนเน็กมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นที่สาม เมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม เธอเริ่มคบหาดูใจกับวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าเป็นระยะเวลายาวนาน สิบเอ็ด ปีหรรษาและวิเชียรสมรสกัน โดยงานมั่นจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีมั่นตามประเพณีจีนโดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักในครั้งนี้และงานฉลองมงคลสมรสวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ จัดที่โรงแรมแชงกรีล่าหลังจากสมรสจึงเปลี่ยนไปใช้นามสกุล กุศลมโนมัยและใช้ชื่อในวงการว่าหรรษากุศลมโนมัยทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อไทก้ามหาสมุทรกุศลมโนมัยเกิดวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที หกปีสามสิบเก้าวัน ด้วยวิธีการผ่าคลอด ปัจจุบันได้เลิกรากับสามีของเธอแล้ว